เปิดตำนานเกาะฮาชิมะ
ทุกคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงความน่ากลัวมาไม่น้อย กับเกาะร้างสุดหลอน ตั้งอยู่ที่จังหวัดนางาซากิประเทศญี่ปุ่น เป็นเกาะที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ถ้ามองจากด้านบนจะเห็นภาพเกาะคล้ายเรือรบลำใหญ่ลอยลำอยู่กลางทะเล ที่นี่ถือว่ามีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆของโลกในฐานะหนึ่งในห้าเกาะที่หลอนที่สุดในโลก เล่ากันว่าในอดีตนั้นเกาะฮาชิมะเคยเป็นเกาะที่โด่งดังและมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด โดยเกาะร้างแห่งนี้สร้างขึ้นในปีค.ศ. 1887 และเสร็จสิ้นในปีค.ศ. 1890 โดยบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างมิตซูบิชิ เนื่องจากเกาะเต็มไปด้วยถ่านหินทำให้มีการพัฒนาเป็นเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ เพื่อรองรับความต้องการถ่านหินในการพัฒนาอุตสาหกรรมในญี่ปุ่นยุคนั้น จนทำให้มีการอพยพแรงงานและครอบครัวมาตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะแห่งนี้จนเต็มพื้นที่ มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น และเกาะแห่งนี้ยังเป็นเหมือนกับสถานที่คุมขังนักโทษ ย้อนไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์แรงงานชาวจีนและชาวเกาหลีใต้ที่เป็นจำเลยช่วงสงครามมาทำงานในเหมืองถ่านหิน ทำให้ในสายตาของชาวจีนและชาวเกาหลีใต้ มองเกาะฮาชิมะเป็นเหมือนฝันร้ายมาถึงปัจจุบัน กระทั่งปีค.ศ. 1974 มิตซูบิชิได้ประกาศปิดเหมืองบนเกาะฮาชิมะ เนื่องจากพลังงานจากถ่านหินไม่ได้เป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นอีกต่อไป โดยทุกคนหันไปให้ความสำคัญกับพลังงานจากน้ำมันแทน ซึ่งหลังจากการปิดตัวลง แรงงานทั้งหมดจึงอพยพออกจากพื้นที่ ปัจจุบันเกาะฮาชิมะจึงกลายเป็นสถานที่รกร้างปราศจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีแม้แต่กระทั่งต้นไม้หรือดอกไม้ขึ้นอยู่ สถานที่แห่งนี้จึงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่น แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้มีโอกาสสัมผัส เนื่องจากทางการญี่ปุ่นยังคงจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว จึงทำให้แต่ละปีมีผู้ที่ได้รับอนุญาตให้มาท่องเที่ยวที่นี่เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ตอกย้ำชื่อเกาะผี เมื่อปีค.ศ. 2003 เกาะฮาชิมะได้รับเลือกให้เป็นโลเคชั่นในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Battle Royale กำกับโดย คินจิ ฟุกาซากุ แต่มีเรื่องเล่ากันมาว่า ทั้งทีมงานและดารานักแสดงต่างได้สัมผัสกับความลี้ลับต่างๆ เช่น ขณะถ่ายทำกล้องก็ได้หยุดทำงานไปแบบดื้อๆ หรือมีการทำงานแล้วแต่ก็ดันถ่ายภาพไม่ติด หรือว่าติดแต่ติดสิ่งที่ไม่ต้องการถ่ายมาด้วย รวมถึง ชิอากิ คุริยาม่า หนึ่งในนักแสดงเกิดอาการคลุ้มคลั่งเหมือนว่ากำลังโดนอะไรเข้าสิง หลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวาย ทางทีมงานได้สอบถามนักแสดงสาวว่าเธอรู้สึกอย่างไรเมื่อเธอถูกผีเข้าสิง เธอบอกว่า เธอเห็นผู้หญิงผมยาวลอยผ่านตัวเธอ และหลังจากนั้นเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย สุดท้าย แม้เกาะแห่งนี้ยังไม่ได้เปิดให้ทุกคนที่อยากไปได้ตามต้องการ เมื่อไปถึงเกาะแล้วอาจจะสงวนในเรื่องการเข้าไปในอาคารร้าง เพราะว่าความเก่า และอาคารบนเกาะแห่งนี้ไม่ได้รับการดูแลมาเป็นเวลานาน อาจจะเกิดอุบัติเหตุพังถล่มลงมาก็เป็นได้